ส่วนละครเย็นนะคะมาเฟียลำซิ่งก็คือใกล้จะจบแล้วแต่ว่ายังมีเรื่องไม่เว้นวันจริงๆนะคะชาวคณะสำเนียงทองเนี่ยคือเหมือนต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์กันบ้างแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะกำลังซ้อมดนตรีกันอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ดีๆก็มีกลุ่มโจรมาดักทำร้าย
เออ
แล้วก็ราดน้ำมันเนี่ยค่ะจุดไฟเผากันทั้งเป็นเป็นทั้งบ้านเลย
เฮ้ย
โชคดีที่พระนางอย่างฟีฟ่าแล้วก็ชิงชิงนะเข้ามาเห็นก็เลยช่วยมาดับไฟอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
คือเห็นไฟแรงขนาดนี้นะคะ ทีมงานเขาก็มี safety ให้นักแสดงอย่างดีนี่แหละ
โห ค่ะ
เบื้องหลังฟีฟ่าเขาต้องมาซักซ้อมคิวกันก่อนค่ะ แต่สงสัยว่าจะเป็นสิ่งสนามซ้อม acting ใหญ่ตั้งแต่ซ้อมนะ แต่พอเอาจริงแทบหมดแรงค่ะ
เก่งมากนะ แบบ take เดียวได้เลย
ว่าตอนซ้อมกับตอนเอาจริงเป็นไง เหมือน
เหนื่อยกว่าเยอะ
เหมือนที่คิดเอาไว้ไหม
เราซ้อมเล่นไปเยอะแล้ว
มันดับยากกว่าที่คิดเยอะเลย
เออ
ใช่ครับผมก็พยายาม แล้วมันอยู่ในฐานแล้วมันจะลุกขึ้นโดนขาผม
เออ
ผมว่า
คนดับมันร้อนแรงอะคนดับมัน hot
ฮอตฮอตไหม
มันทำให้ไฟแบบลุกลุก
แต่ตอนนี้ตอนนี้หอบแล้วนะ เมื่อกี้ออกแรงเยอะ
เอาเป็นว่ามารอให้กำลังใจกันได้นะคะ เย็นนี้นะคะกับมาเฟียลำซิ่ง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ